สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้แขกมีแอปพลิเคชันดีๆ จะมาบอกเพื่อนๆนะคะสำหรับคนที่ต้องการหารายได้บนโลกออนไลน์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังตกงานนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะแบบว่าหาลดความเสี่ยงให้กับตัวเองนะคะสำหรับคนที่กำลังหาอาชีพนะคะ ที่อยากจะสำรองแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองนะ วันนี้นะคะเรามีวิธีช้อปปิ้งออนไลน์ง่ายๆ ที่สามารถทำให้เรารับรายได้ได้ง่าย ๆนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ใครๆก็สามารถโหลดได้ และสามารถสร้างรายได้ให้กับเรานะคะหนึ่งอาทิตย์แรกนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้ตั้ง หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะคะ ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายนะคะ คุณสามารถที่จะเข้าไปช้อปปิ้งแล้วก็สามารถที่จะรับรายได้จากเราได้เลย เป็นแอปพลิเคชันที่โหลดได้ทาง Play Store เดี๋ยวแขกจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่จะสมัครเข้ามา คุณสามารถใช้รหัสเชิญของแขกได้นะคะ เก้าหนึ่งสามศูนย์เจ็ด และที่สำคัญแอปพลิเคชันนี้ช้อปปิ้งแล้วได้เงินคืนด้วย และที่สำคัญคือน้อยคนที่รู้จัก และที่สำคัญคือ มันจะเป็นการ